ขันธ์กับจิต และสติปัญญา จิตเข้ามาครอบครองขันธ์ห้า มาฝังตัวอยู่กับวิญญาณขันธ์ ใช้อำนาจกิเลสตัณหาของมันบังคับให้วิญญาณ ออกไปหาเสพกาม ทางอายตนะทั้งหก คือทางตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ แล้วปรุงแต่งสร้างสังขาร คือจิตปรุงแต่งสร้างสังขารเพื่อเป็นอุปทานเป็นภพขึ้นมา จากรูปเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์เหล่านั้น จึงทำให้เกิดการสะสมภพชาติขึ้น ที่ดวงจิตดวงนั้น เมื่อวิญญาณหรือวิญญาณขันธ์ เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเป็นอนัตตา คือไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง วิญญาณมีหน้าที่ในการรับรู้ รับรู้เฉยๆ ไม่ปรุงแต่ง ไม่ตีความหมายออกมา ออกไปรับรู้ทางตา ทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายและแทงจากทางใจ วิญญาณนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้สร้างสติปัญสัมปชัญญะ ให้เกิดขึ้นกับวิญญาณ ในการออกไปรับรู้แต่ละครั้งพร้อมๆให้เกิดปัญญาขึ้น สติปัญญาจะถูกสร้างขึ้น กับวิญญาณอันนี้ด้วยศีลและสมาธิ โดยการปฏิบัติมรรคมีองค์แปด สติปัญญาที่เกิดขึ้นพร้อมกับวิญญาณขันธ์นี้ จะมีอำนาจเหนือจิต หักห้ามจิตได้ บังคับจิตได้ อบรมสั่งสอนจิตได้ จึงได้นำไปหักห้ามจิต อบรมสั่งสอนจิต วิญญาณเลยมีอำนาจเหนือจิต ไม่อยู่ใต้อำนาจของจิตเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะวิญญาณมีสติและปัญญาจากการปฏิบัติธรรมมรรคมีองค์แปดของเรา บังคับจิตไม่ให้หลง อำนาจของตน ตามกิเลสตัณหาของตน ใช้ขันธ์ห้าทำงานอยู่ดังเช่นเคย และวิญญาณที่มีสติปัญญานี้ ก็อบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลงขันธ์ห้า ไม่ให้มายึดครองขันธ์ห้า ขับไล่จิตออก หรือปล่อยวางจิตออกหนีจากขันธ์ห้าไป ก็เหลือแต่ขันธ์ห้าล้วนๆเป็นสัจธรรม ไม่มีการคิดปรุงแต่งหรือสร้างสังขารขึ้นมาอีกได้ เพราะขันธ์ทั้งห้าล้วนๆไม่มีจิตอยู่ มีแต่มหาสติมหาปัญญาแนบอยู่กับวิญญาณขันธ์เท่านั้น มหาสติมหาปัญญาก็เกิดญาณอย่างทราบว่า ขันธ์ทั้งห้านี้ก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นสังขตธรรม สิ่งที่เที่ยงนั้นมีอยู่ก็คือความว่างแห่งสุญญตาธาตุ ที่ไม่มีอะไรเลย นั่นที่อยู่นอกสังขตธรรมนั้น และซึ่งท่านเรียกว่านิพพาน เมื่อขันธ์ทั้งห้าดับหรือแตกสลายไป วิญญาณขันธ์ก็ดับ สติปัญญาก็ดับไปด้วย ไม่เหลืออะไรอีกเลย ก็เหลือแต่อสังขตธรรมคือพระนิพพานนั่นเอง คำว่า สังขตลักษณะ คือสภาวะธรรมของโลกมีอนิจจังทุกขังอนัตตาควบคุมอยู่ มีอยู่สามลักษณะคือ หนึ่ง อุปาโทปัญญายติ ปรากฏมีการเกิดเกิดขึ้น คือมีการปรุงแต่งเกิดขึ้นนั่นเอง สอง วโยปัญญายติ ปรากฏมีการเสื่อมเกิดขึ้น ก็คือมีทุกขัง การเสื่อมสลาย ไปและเปลี่ยนสภาพไป ในที่สุดก็ดับไปคืออนัตตามีทุกขังและอนัตตาอยู่ด้วย สาม ติตัสสะอัญญตัตตังปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ คือมีอนิจจังความไม่เที่ยงปรากฏ ในสังขตธรรมนั้น ส่วนอสังขตลักษณะ คือสภาวะธรรมของนิพพาน ไม่อยู่ใต้อำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตา มีอยู่สามลักษณะคือ หนึ่งณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดเกิดขึ้น คือไม่มีการปรุงแต่งเกิดขึ้น สอง ณวโยปัญญายติ ไม่ปรากฏมีการเสื่อม สาม ณติตัสสะอัญญตตังปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่ ก็ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ คือไม่มีอนิจจัง เขาถึงเรียกว่านิพพานเที่ยงนั่นเอง ขออวยพร